ป้าทัชกินแซ่บกินนัวกาสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนจ้ะ มื้อนี้ได้ก๋วยจั๊บจ้ะพี่น้องเฮ็ดเอาจ้ะคือเก่ากินแซ่บกินนัวคือเก่า ขอบพระคุณพี่น้องที่รับชมรับติดตามรับ ซับสไครบ์ ทั้งเมืองนอกเมืองนาเมืองไทยและต่างประเทศต่างแดนเด้อจ้ะพี่น้องสุขุสุขคนพอมีกำลังกำลังใจให้ป้าทัชกินแซ่บกินนัวให้เบิ่งต่อไปจ้ามาจ้ะมากินนำกันจ้ะก๋วยจั๊บมีอันอกไก่แล้วก็ มีไข่สองหน่วยจ้ะมานี่มื้อนี้พี่น้องกินผู้เดียวจ้ะคุณยายบ่ออกมา เฮ็ดเอาจ้ะผักในสวนจ้ะผักปลอดสารพิษ เส้นม้วนเส้นก๋วยจั๊บก็ซื้อเอาจ้ะแบบเป็นถุงแห้งอะจ้ะเอามาต้มเอาพี่น้อง เฮ็ดเอาจ้าแซ่บๆนัวๆเลยจ้ะ ใส่ผงปรุงรสอันน้ำก๋วยเตี๋ยวนะจะเฮาซื้อมาไว้ในใส่ในเฮือนติดเฮือนไว้ได้กินยามใดก็ต้มกินเอา อืม เดี๋ยวดิมานี่ ลูกข่อยก็ได้ย่างวนอยู่ นั่งลงลูกนั่งในเบาะ อืม เส้นม้วนพี่น้อง น้ำย่อย คำใหญ่ๆนะจ๊ะ อืม ไข่สองหน่วยจากไข่ต้ม เป็นคนมักซดน้ำพี่น้องข่อย มักซดน้ำ อืม อืม เป็นยังไง ตาเหลือกคำใหญ่ๆ อืม ชอบจ้ะ ผักบุ้งเก็บเอาในสวนผักต้นหอมผักชี ผักกาดขาว ซื้อมาใส่ตู้เย็นไว้ผักกาดขาว โอ้ เพื่อเขามักกินผักจ้ะ ผักกับเส้นนี่มักจ้ะพี่น้อง คำใหญ่ๆตาเหลือก ลมลมพี่น้อง เครื่องซักผ้าคือเก่าเลยพี่น้องซักผ้า <coughs> เสียงดังจักน้อยขอโทษขออภัยจ้า ซักผ้า ชีวิตแม่บ้านเนาะจ้ะปั่นไว้แล้วแล้วก็เอาไปตาก <coughs> อืมสมัครเนาะ สมัครน้ำ <laughs> สดหลายหลาย เพราะเขามักกินเสร็จกินคู่มือก็ได้เสร็จ เส้นก๋วยเตี๋ยวเส้นข้าวปุ้นแล้วก็เส้นก๋วยจั๊บซื้อมาติดเฮือนไว้ตลอดเนาะ มักกะโรนีมันนะกินได้เบิด เสียงลม อยากกินยามใดก็ต้มเอา อืมฮะ ก็จะกินบ่เบิดละบัดนี้พี่น้อง พะโล้หลายหิวข้าว อืมสะกัดต้นไม้แล้ว โรดี้ทำอะไร กัดต้นไม้แม่ ตีตี อืมอ๋อ น้ำย่อยพี่น้อง เนื้อไก่กับไข่กินเบิดเอาไว้ให้ลูก อืม อิ่มพี่น้อง ลูกเอากระดาษไปเลย กระดาษแม่ให้ลูก โอ้ยอิ่มพี่น้อง ขอบคุณขอบคุณพี่น้องรับชมรับติดตามเด้อมื้อนี้ กินบ่เบิดอลิจะขอโทษขออภัยเลยอิ่มแห้งพี่น้องเอ้ย อัน มื้อนี้ป้าทัชสิได้ลำลาพาจากแค่นี้นะจ้ะ ขอบคุณขอบคุณรับชมรับติดตามรับ subscribe ด้วยพี่น้องไปเขียนคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้เว้านัวหัวม่วนกันจ้ะกินแซ่บกินนัวต่อไปจ้ะพี่น้องมื้อนี้กราบสวัสดีจ้า